You know I'm gonna get.
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพิมมีร้านมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Richman Shop นะครับผมใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับเพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยทางร้านนะครับผมมีโปรไฟลุกนะครับเติม UC คุ้มๆเลยนะครับผมเดี๋ยวคิมจะแปะลิงก์เติม UC ไว้ใต้ description นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ย อาร์ พี Season สิบหก เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากเติม อาร์ พี นะครับเติมได้ที่ Richman Shop ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนำเป็น Net ทู Super Fiber นะครับจะมี คิว อาร์ Code สแกนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก O R เก้าหก นะครับ
เออนะฮะนะฮะนะถ้า damage ในเกมนี้เขาเยอะเขาอย่ายิงแหงขึ้นก็เกี่ยวกันเนาะก็บ่เกี่ยว ถ้าเก็บ damage หนักๆไว้เพื่ออย่างละสองลายพุ่นอยู่ตึกสามลายพุ่น ได้น่ะกลัวยังวะ ล้อกัน มันอ้อมมาได้ละ อยู่หินนั่นน่ะ ก็ในตึก เออ หนีละหนีเข้าในตึกละ มาหามาละ เดี๋ยวบนหัวหานี่ตัวยิงได้เหรอ มาหานี่เลย โอ้ แม่ง กดกระโดดไปกดให้อยู่ข้างนี่
Marked a location.
นี่บนวะเนี่ย เดี๋ยวตัวเดียวเลย นั่นกดกระโดดกดสูงเฉย เฮ้ย มา อ๋อ สวยอะ ลงกับมาฮะ อยู่หลังบ้านกระต๊อบคน เดี๋ยวได้ละ หลังกระต๊อบน้อยแอ ก็มีตัวไก่แฮมนะตัวไก่อยู่ในหมู่อยู่สำหินนู่นนะ มันก็บักกล้าวาดเกา อ้อมไหนอ้อมซ้ายอ้อมขวา อ้อมซ้ายกับอะอ้อมซ้ายไงวะ นะพอขวาเหอะ ซ้ายตายเหรอ ไอ้หินยิงนี่ โอเคเดี๋ยวพอขวา โอ้ยหลังมา มาแล้วมันดันมาละ ตั้งเขาอะเขาสะพานอะ น่าจะรอดอยู่ ขึ้นบ้านก็ได้ขึ้นบ้านก็ได้ ยังคนละตี โอ้พลาด พลาดเฉยง่ายๆเล่นเลยเล่นเลย เล่นก่อนเล่นก่อนมันมาแน่เนาะ จบง่ายๆยิ่งมาโดนเฉย เออ คินต้องขึ้นอ่ะ ผมขึ้นโดนอ่ะ มันท้าต่อยยังไง มันท้าต่อยยังไง เออ เอาเหรอ โอ้เพื่อนต่อยเปล่า ต่อยเปล่า ก็ไม่ได้ยินไงก็เพิ่งมา แล้วจะต่อยป่ะ เอาก็ทิ้ง เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ เออมาดิ ไม่กระทะนายนายนายมีกี่คนนายนายมีกี่คน อ้าวแล้วแล้วอีกคนไปไหนอะ อืม เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ายิงนะงั้นอย่ายิงนะโอเคป่ะชุดขาวเนี่ยชุดโอเคเดี๋ยวจัดการอีกตัวก่อนก็ก็ยิงอีกตัวก่อนไง
หาหาหาคนอีกคนหนึ่งเพื่อน
อ่าโอเคโอเคกลับมากระทะนะกระทะนะ
เฮ้ยตายวะ เอากระทะหรือว่าอะไร
อ่าโอเค ทิ้งปืนทิ้งปืนทิ้งปืน คิม
เวิร์ด
หนึ่งสองสามเอาเลย อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยกระทะหาย
เก็บก่อนเก็บก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> ที่ที่กระทะเอานอกวงอะ เออ
เอ้ย